สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้พบกันใหม่ ในรายการเสือเต่างูมาอีกแล้วครับนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพบกับท่านในช่วงที่เกี่ยวกับเรื่องที่อาจจะใหม่นิดนึงครับ ล่าสุดเมื่อเร็วๆนี้นี่เองครับ ทางรัฐบาลนี่เขามีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องใหญ่อยู่เรื่องหนึ่ง คือเรื่องที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยก้าวไกลไร้ทุจริต ทีนี้ผมจะไปเกี่ยวข้องกับเขาตรงไหนอะครับ เสือเต่างูสิครับไปเกี่ยวข้องแน่นอนเลยครับ เพราะว่าเรามีบทบาทหน้าที่ในการที่จะรักษาประโยชน์เงินแผ่นดิน เราก็ต้องระมัดระวังไม่ให้มีใครมาเอาเปรียบกับเงินของแผ่นดินนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการป้องกันทุจริตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ทีนี้ในวันนี้นี่อยากจะมีเรื่องเล่าอยู่นิดนึง ทำไมถึงต้องมีรายการที่เราเรียกว่าประเทศไทยจะก้าวไกลถ้าไร้ทุจริต ก็ทุกวันนี้มันมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงนี้เนี่ยเพิ่งผ่านภาวะ ปัญหาพิษภัยต่างๆ วิกฤตน้ำท่วมบ้าง ภัยแล้งบ้าง สารพัดมี ปรากฏว่าเรามีเงินที่จะต้องลงไปใช้จ่ายเพื่อให้ประชาชนพ่อแม่พี่น้องเนี่ยพบกับความสุขมีการงานทำมีรายได้นะอยู่ดีกินดีขึ้นเนี่ยพวกนี้นะครับ มันเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายเงินแผ่นดินอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างที่ทราบกันอยู่นะครับ ทีนี้ เมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยในการตรวจสอบติดตามเนี่ยถ้ารัฐบาลไม่มีการเน้นในเรื่องเหล่านี้นะครับ ก็อาจจะทำให้มีการรั่วไหลหรือเสียหายขึ้นมา รัฐบาลท่านเองท่านก็เห็นว่าการใช้จ่ายเงินแผ่นดินเนี่ยมีความสำคัญ ท่านก็เลยมีการรณรงค์เพื่อที่จะให้ประเทศไทยนั้นก้าวไปสู่ความสำเร็จความเจริญความก้าวหน้าพ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขนะอยู่ดีกินดี ก็ต้องมีการรณรงค์กันว่าประเทศไทยนั้นต้องก้าวหน้าถ้าไร้ทุจริตนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเขามีการทำเนี่ยเขาก็จัดงานใหญ่โตเชิญหน่วยงานหลายหน่วยงานเลยครับสตงเสือเต่างูก็เป็นหนึ่งในองค์กรที่เขาเชิญไปนะครับ ก็มีปปช. มีกพ.มีหน่วยงานหัวหน้าส่วนราชการก็มานั่งรับฟังปัญหากัน แล้วนายกรัฐมนตรีท่านก็มาเป็นประธานนะครับในการรณรงค์เพื่อจะให้มีการใช้จ่ายเงินของแผ่นดินเนี่ยเกิดความโปร่งใส แล้วก็เป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างแท้จริง อันนี้ก็เป็นความตั้งใจของหน่วยงานบริหารที่ท่านทั้งหลาย ได้มีการคิดหาวิธีการที่จะแก้ปัญหาให้กับบ้านให้กับเมือง โดยผ่านการใช้จ่ายเงินเหล่านี้ แล้วก็มีความเป็นห่วงเป็นใยว่าเราจะต้องมีการรณรงค์เพื่อให้มีการใช้จ่ายเงินเนี่ยอย่างถูกต้องเป็นไปตามระเบียบกฎหมาย แล้วก็เกิดผลประโยชน์ให้กับประชาชนอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่ให้เกิดการรั่วไหลหรือเสียหายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องการใช้จ่ายเงินที่ไม่ให้เสียหายก็หนีไม่พ้นครับ จะต้องมีการตรวจสอบ ผมก็คงจะต้องมีเรื่องเล่าในช่วงต่อไปเนี่ยนะครับมีเรื่องอยู่ใหญ่โตมโหฬารอยู่เรื่องหนึ่งเรามีภาวะพ้นความทุกข์ยากหรือช่วงวิกฤตมาได้ก็พอสมควรแล้ว แต่เงินทองที่เขาจะมาใช้จ่ายในช่วงจากนี้ไปเนี่ยมันเป็นเงินที่เป็นจำนวนมากๆถ้าปราศจากการตรวจสอบเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น นะอย่างน้อยก็คือไม่โปร่งใสนะฮะแล้วจะเป็นธรรมหรือเปล่าก็ยังไม่รู้แล้วขณะเดียวกันนะฮะได้ผลเป็นประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วย คุ้มค่าเงินหรือเปล่าก็ยังไม่มีใครรับรองได้นะครับเพราะฉะนั้นการใช้จ่ายเงินกับการตรวจสอบเนี่ยมันต้องคู่กันมา ถ้าปราศจากการตรวจสอบการใช้จ่ายจะบอกว่าโปร่งใสเป็นธรรมเนี่ยมันคงพูดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงต่อไปนี้เนี่ยก็คงจะมีหลายเรื่องที่จะเล่าสู่กันฟังว่าในช่วงที่เรามีความจำเป็นอยู่อย่างนี้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเจอกับปัญหาวิกฤตทั้งน้ำท่วมภัยแล้งต่างๆ ประเทศไทยเนี่ย มี 76 จังหวัดใหญ่ๆนะครับที่เราต้องดูแลเพื่อให้มีเกิดการใช้จ่ายเงินนอกเหนือจากกรุงเทพมหานครแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้องส่วนใหญ่ก็อยู่ในชนบทนะครับ ภัยต่างๆที่มาเจอเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะแต่น้ำท่วมภัยแล้งนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยเกือบทุกจังหวัดเลยนะครับมีภัยเยอะแยะไปหมดบางชนิดเราก็อาจจะยังไม่เคยได้ยินมาเช่นตอนนี้เขามีภัยโรคเชื้อราต้นยางเงี้ยนะฮะเราก็ฟังดูแล้วแปลกๆอยู่เหมือนกันเอ๊ะอยู่อีสานนี่มีภัยอย่างนี้ด้วยเหรอนะครับแล้วถึงขนาดต้องประกาศเป็นภัยของจังหวัดนี้ด้วยเหรออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับยังมีภัยอะไรอีกเยอะภัยเพี้ยจักจั่นภัยเพี้ยตั๊กแตนอะไรอีกเยอะแยะไปหมดนะฮะไม่รู้บรรดาทั้งหลายที่เป็นพวกสัตว์ประหลาดทั้งหลายเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นพิษเป็นภัยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนมันอาจจะมากัดกินพืชผลอะไรก็ตามเขาก็จะประกาศว่าเป็นภัยฉุกเฉินของจังหวัดนั้นจังหวัดนี้พอประกาศปุ๊บเงินทองมันก็ต้องเอามาใช้จ่าย นี่สิครับปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเวลามาใช้จ่ายเนี่ยแล้วมันเกิดเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงจริงหรือเปล่า อันนี้คือปัญหาแล้วครับที่เราจะต้องหาคำตอบร่วมกันนะฮะเรียกว่าถ้าสนุกสนุกนี่เราก็คงจะต้องไปหากันว่าความจริงคืออะไรเพราะในช่วงต่อไปหลังจากที่เราพักแล้วเนี่ยจะกลับมาพบกับความจริงที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนะครับแล้วกลับมาครับ
ดื่มน้ำดี สุขภาพก็ดีไปด้วยค่ะ น้ำแร่ธรรมชาติแท้100%ตรา TPI คัดสรรมาจากแหล่งน้ำธรรมชาติของเขาใหญ่ ผ่านกระบวนการผลิตด้วยระบบ Reverse Osmosis ฆ่าเชื้อด้วย UV และโอโซน ผลิตด้วยเครื่องจักรอันทันสมัย รับรองมาตรฐานจากกระทรวงสาธารณสุข ดื่มน้ำแร่ตรา TPI วันนี้ เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ ต้องการสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย Call Center โทร 02 678 6565 กรุงเทพโทร 02 285 5090 9 ต่อ 12779 ติดต่อคุณทันธิดา สระบุรีโทร 036 339 111 ต่อ 1209 1214 และ 1215 เขตภาคใต้โทร 074 216 470 บริษัทสหมาร์เก็ตติ้งจำกัด
สวัสดีค่ะ ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมรายการของสถานีวิทยุโทรทัศน์ โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติค่ะ ท่านผู้ชมสามารถร่วมอนุโมทนาและอุปถัมภ์รายการของสถานีได้ตามกำลังศรัทธานะคะ โดยโอนเงินผ่านบัญชีออมทรัพย์ ธนาคารกรุงเทพ สาขาบางรัก ชื่อบัญชีวัดยานนาวา เลขที่บัญชี 242-0-33085-0 หรือโทรสอบถามได้ที่ 02 675 7134 ค่ะ
วันนี้การกระทำ คำพูด และความคิดของเขาช่างดำหยาบเฟื่อน ดำหยาบเฟื่อนดีเหมือนยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่ดีด้วยสมุนไพรแท้จากธรรมชาติ
เงินของเราเขาเอาไปทำอะไร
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 เงินของท่านที่รัฐบาลนำไปใช้ในการบริหารเพื่อพัฒนาประเทศนั้นกว่า 2,000 ล้านบาทต่อปีที่สตง.เรียกคืนกลับมาเป็นรายได้แผ่นดินและอีกกว่า 40,000 ล้านบาทต่อปีที่สตง.สามารถป้องกันการรั่วไหลและความสูญเสียไว้ได้ เพื่อสร้างให้เกิดธรรมาภิบาลในการใช้จ่ายเงินแผ่นดินขอเชิญพี่น้องประชาชนผู้เป็นเจ้าของเงินแผ่นดินมาร่วมเป็นเครือข่ายสอดส่องการใช้จ่ายเงินแผ่นดิน กับสตง.เถอะครับ ครับ กลับมาพบกันในช่วงที่2ครับ ในช่วงที่2นี้นะครับมีเรื่องที่จะเล่าตั้งแต่ช่วงแรกนี่มันกลัวว่าเวลาไม่พอนะครับเพราะงั้นเรื่องนี้น่าสนใจมากครับ ในเมื่อประเทศไทยเรามีประสบภัยต่างๆต้องมีการเยียวยาฟื้นฟูหรือว่าเร่งด่วนใช้จ่ายเงินอย่างเร่งด่วนเนี่ย เช้าวันหนึ่งครับเจ้าหน้าที่เสือเต่างูของเราออกไปตรวจงาน ว่าสัญญานี้ที่มีการใช้จ่ายเงินเนี่ย ไปดูซิว่าซื้อมาแล้วได้ของเป็นอย่างไรเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องหรือไม่นะครับก็คือเราจะตรวจว่าการใช้จ่ายเงินเนี่ยมีหลักฐานการเบิกจ่ายถูกต้องไหมมีของให้เราตรวจสอบหรือเปล่าแล้วก็เอาไปใช้อะไรบ้าง ใน3หัวข้อนี้เราก็ต้องไปตรวจนะครับไม่งั้นก็คงจะขาดตกบกพร่องไป พอเราไปออกไปตรวจนะครับมีอยู่ตัวอย่างหนึ่งก็แถวแถว ทางประตูทางที่จะขึ้นไปทางเหนือนี่นะครับนะเอาไว้ถ้าใครอยากรู้แล้วต้องบอกเป็นส่วนตัวแต่อย่างนี้มันมีเยอะมากนะครับ ที่เล่าให้ตัวอย่างอันนี้นี่เป็นตัวอย่างของจริง พอเราไปตรวจเราก็บอกว่าเอาคุณครับคุณเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวกับการจัดการน้ำ ที่เงินที่ลงไป2 ล้านบาทเนี่ยบอกว่าซื้อของอิฐหินปูนทรายเหล็กอะไรพวกนี้นะฮะจะมาก่อสร้างเองเนี่ยอยู่ตรงไหนครับไหนขอดูหลักฐานการจ่ายเงินครับเขาก็เอาหลักฐานการจ่ายเงินให้เรานะครับมีใบเสร็จรับเงินจากร้านค้า ที่เรียกว่าอะไรนะ ร้านขายวัสดุก่อสร้างนะครับก็จะมีรายการเหล็กเท่าไหร่หินเท่าไหร่ปูนเท่าไหร่อะไรสารพัดมีเลยครับ ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้วนะฮะจ่ายเงินมันต้องมีหลักฐานใช่ไหมครับถ้าเราตรวจเป็นแค่นี้ก็คงจะถูกต้องครับแต่เราตรวจแค่นี้ไม่ได้ครับเราต้องไปดูอีกว่ารายที่เรามีเนี่ยนะจ่ายเงินไปให้เขาหรือยังนะครับก็ปรากฏว่าจ่ายเงินไปแล้วครับเมื่อมีใบเสร็จรับเงินมาก็เบิกจ่ายเงินไปให้เขาเรียบร้อยก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าเราซื้อของเขาเอาของเขามาเราก็ต้องจ่ายเงินมันก็เรื่องปกตินี่ครับใช่ไหมมันมีอะไรพิเศษตรงไหนล่ะครับ มีพิเศษนี่ครับ ของล่ะครับ ของอยู่ที่ไหน พอเราไปถามเจ้าหน้าที่ที่เป็นคนตรวจรับของเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ จริงสินะของมันอยู่ที่ไหนอะครับนะตกลงเขามาถามเรานะว่าของเราอยู่ที่ไหนนะครับเราก็บอกผมมาถามคุณว่าของเราอยู่ที่ไหนเขาก็เลยบอกขอคิดดูก่อน เขาก็คิดไปคิดมาเนี่ยนะท่านพ่อแม่พี่น้องเงิน2 ล้านบาทซื้ออิฐหินปูนทรายเหล็กอะไรพวกนี้คิดถ้านานพอสมควรนึกออกครับนึกออกแม้ถ้านึกไม่ออกก็คงน่าเกลียดมากอีนี้นึกออกนะครับนึกออกยังไงครับอ๋อนึกออกครับที่เห็นของยังไม่มีไม่ใช่ไม่มีมี เขาเอาของมาเนี่ยนะฮะเอาใบเสร็จมาแล้วก็ของเนี่ยเราก็จ่ายเงินให้เขาแต่ของเนี่ยฝากไว้ที่ร้านเขา อ้าวตกลงอย่างนี้เขาเรียกซื้อของหรือเปล่าครับ <laughs> ไม่ทราบในชีวิตพ่อแม่พี่น้องในเวลาเคยไปซื้อของจ่ายเงินให้เขาเสร็จบอกฝากไว้ก่อนมีไหมครับเอาแม่ค้าแม่ค้าเอาวันนี้ซื้อปลาทูเข่งหนึ่งนะเอาจ่ายเงินไป10 บาทปลาทูเข่งฝากไว้ก่อนนะวันหลังค่อยมาเอาแล้วอย่างนี้ไปซื้อมันทำไมวันนี้ครับนะฮะหรือกลัวของมันจะหมดนะฮะขอจองไว้ก่อน เราจ่ายเงินไปสดๆนะครับราชการไม่เคยไปจ่ายเงินแห้งๆนะจ่ายเงินชนิดสดๆเปียกๆเลยนะเบิกมาจากท้องพระคลังก็เอาไปจ่ายให้เขาเสร็จแล้วของเนี่ยซื้อเสร็จเขาบอกฝากไว้ที่ร้านค้า อย่างนี้ไม่เรียกว่าซื้อของแล้วอย่างนี้เขาเรียกว่าจ่ายเงินให้ล่วงหน้าให้เขาแล้วเอาของฝากเขาไว้ก่อนทีนี้ของที่ซื้อมานี่ถามก่อนนะครับว่าซื้อมาทำไมอิฐหินปูนทรายก็บอกจะมาทำตามไอ้แบบรูปรายการอะไรที่จะก่อสร้างเช่นว่าเป็นอาคาร ที่จะควบคุมน้ำอะไรอย่างประตูกั้นน้ำอะไรเงี้ยนะฮะแต่ของแล้วครับอยู่ที่ร้านเอานะไม่เป็นไรก็เชื่อถือกันนะครับเพราะว่ารับราชการมาป่านี้แล้วก็คงน่าเชื่อถือก็ไปดูที่ร้านครับไปช่วยกันไปดูด้วยกันนะครับ พอไปดูที่ร้านเนี่ยครับก็ถามเจ้าของร้านอ่ะเหล็กเส้นที่ทางราชการจ่ายเงินไปเนี่ยอยู่ที่ไหนเขาก็ชี้เอาครับเนี่ยอยู่ตรงชั้นเนี่ยดูเอาเลยครับทั้งแถบเลยแล้วมันตรงไหนคือของราชการอ่ะก็อยากจะเอามาเมื่อไหร่ก็เบิกไปดีครับนะฮะเราไม่ได้แบ่งไว้ครับแล้วถ้าเกิดคนจะมาซื้อก็หยิบจากตรงนี้แหละครับนะเอ๊ะแล้วตกลงอันไหนของเรากันแน่แล้วเป็นไปได้ไหมเอาของเราไปขายก่อนแล้วของเราก็เอาไว้วันหลังก็สั่งมาใหม่ก็ได้นะถ้าจะใช้เมื่อไหร่แต่เงินเอาไปแล้วนะครับ เอาละไม่เป็นไรเหล็กก็ยังอยู่บนชั้นนะดูแล้วยังอุ่นใจ หินทรายกรวดเนี่ยมันอยู่ที่ไหนครับ เขาก็บอก พ่อค้าเองก็คิดดูเหมือนกันไอ้ของในนี้มันก็มีไม่ค่อยเยอะนะฮะไอ้ราคานี่ก็โอ้โหหินทรายนี่เป็นล้านนี่มันกองเบ้อเริ่มเลยนะ อ๋อก็ฝากไว้ที่โรงโม่ครับเอาพ่อค้าไปฝากไว้ที่โรงโม่อีกแล้วครับ แล้วถ้าเกิดเราไปถามโรงโม่โรงโม่บอกฝากไว้บนภูเขานะครับยุ่งตายเลยครับอย่างนี้ตกลงเงินจ่ายไปเนี่ยนะแล้วเราจะไปตรวจรับของนี่มันก็ต้องไปที่ร้านค้าแล้วก็ไปที่โรงโม่แล้วก็ไปที่ภูเขาอีกเลยครับ ก็ยังดีนะครับบอกว่าทรายก็ต้องไปดูที่กลางทะเลนะครับไอ้อย่างนี้สตง.ก็ดำน้ำไม่เก่งซะด้วยไม่รู้จะดำลงไปงมไปดูยังไงนะครับอย่างนี้ท่านคิดว่ามันถูกต้องหรือมันยังไงแปลกๆไหมครับ นะอย่างนี้จะว่าสตง.หรือเสือเต่างูเนี่ยเป็นประเภทคิดมากไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็จ่ายเงินไปแล้วของก็อยู่ที่ร้านค้าแล้วก็เมื่อไหร่จะทำเคยไปเบิกกับเขานะฮะแล้วก็บอกว่าจะมาเก็บไว้ตรงนี้ก็กลัวว่าไม่มีที่จะเก็บ แล้วตกลงไอ้ที่จะก่อสร้างนี่กองของก็ไม่ได้แล้วของก็จ่ายเงินไปก่อนแล้วถ้าอย่างนั้นทำไมไม่จ่ายเงินทีหลังล่ะเบิกของมาก็เคยจ่ายเงินมันก็ยื่นหมูยื่นแมวกันแบบเหมือนกับเราที่ไปซื้อของตลาดอะนะบอกแม่ค้าเอาหมูมาเอาตังไปนะครับอย่างนี้มันไม่ดีกว่าเลยครับ เพราะฉะนั้นวิธีการทำงานอย่างนี้เนี่ย ภาษาที่เป็นทางวิชาการเขาเรียกว่าไม่โปร่งใส คือไม่โปร่งใสยังไงตรวจสอบไม่ได้ครับว่าตกลงไอ้ที่เหล็กที่มันอยู่ในร้านเนี่ยกองไหนเป็นของทางราชการที่เขาจ่ายเงินไปแล้วนะครับที่อดีตที่ผ่านมาเราเคยมีการเอาข้าวเอาลำไยไปฝากชาวบ้านเขาไว้หายก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องเป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งนะครับว่าพ่อแม่พี่น้องถ้ามีโอกาสเจออย่างนี้ช่วยบอกสตง.เสือเต่างูหน่อยสิครับเผื่อจะได้รับใช้พ่อแม่พี่น้องได้ดีกว่านี้นะครับ เดี๋ยวในกลับมาในช่วงต่อไปนี่ยังมีเรื่องมันๆอีกนะครับแล้วพบกันนะครับ
ท้าให้ลองปุ๋ยอินทรีย์ฮิวมิกสูตรปรับปรุงคุณภาพดินตรา TPI มีส่วนประกอบของกรดฮิวมิกช่วยให้ดินร่วนซุยพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเช่นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมและปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิกสูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืชตรา TPI มีทั้งกรดอะมิโนกรดอินทรีย์ต่างๆและฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเช่นออกซิน จิบเบอเรลลิน และไซโตไคนิน มั่นใจด้วยคุณภาพตามมาตรฐานกรมวิชาการเกษตร ชัดเจน เพิ่มผลผลิต แก้วิกฤตเกษตรกร ปลอดภัยทั้งผู้ใช้ ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม ปุ๋ยอินทรีย์ฮิวมิก สูตรปรับปรุงคุณภาพดิน และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืชตรา TPI วางจำหน่ายแล้วที่ตัวแทนจำหน่ายปูนซีเมนต์ TPI ร้านจำหน่ายปุ๋ยทั่วประเทศและที่สำนักงานใหญ่อาคาร TPI Tower ถนนจันทร์ โทรศัพท์ 02 678 6888-98 หรือ 02 285 5090
พิมเสนน้ำตราโปยเซียนเป็นยาแผนโบราณ บรรเทาอาการคัดจมูก วิงเวียนศีรษะ หน้ามืดตาลาย แมลงกัดต่อย กลิ่นหอมเย็นจากสมุนไพร พิมเสนน้ำตราโปยเซียน
วันนี้การกระทำ คำพูด และความคิดของเขาช่างดำหยาบเฟื่อน ดำหยาบเฟื่อนดีเหมือนยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่ดีด้วยสมุนไพรแท้จากธรรมชาติ
ครับกลับมาในช่วงท้ายนี้นะครับ ที่ได้ฟังไปช่วงก่อนนี้เป็นยังไงบ้างครับก็มีข้อเสนอแนะแนะนำอะไรก็ติติงมาได้นะครับ สำหรับช่วงนี้เนี่ยช่วงสุดท้ายเนี่ยก็มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะซึ่งจะว่ามันก็ไม่มันเท่าไหร่นะจะมันไม่มันเดี๋ยวท่านลองฟังดูให้ดีนะครับ หน่วยงานแห่งหนึ่งครับ ต้องการที่จะสร้างถนนขยายถนน ฟังดูเนี่ยเป็นเจตนาดีดีเลยครับเพราะว่าถนนหนทางมันก็ต้องมีการขยับขยายมันก็ต้องมีการยืดให้มันกว้างขึ้นมาหน่อยนะพ่อแม่พี่น้องไปมามันจะได้สะดวกขึ้น ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องแค่ขยายถนนทั่วๆไปเนี่ยมันก็คงไม่เป็นประเด็นที่เราต้องมานั่งคุยกันในวันนี้หรอกครับนะฮะแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าการขยายถนนครั้งนี้เนี่ยเป็นการขยายถนน ข้างคลองนะครับ ซึ่งจำเป็นจะต้องอาศัยคลองในมาทำถนน นะครับเพราะฉะนั้นคลองเนี่ยมันเป็นที่พักน้ำเป็นที่ระบายน้ำนะเป็นแก้มลิงก็ได้นะครับ ถ้าอยู่ในจังหวัดที่อยู่ ปาก แม่น้ำเนี่ยนะครับ ก็คงจะยิ่งเป็นประโยชน์อย่างมากในการที่จะช่วยระบายน้ำออกไปสู่ทะเลนะครับทีนี้เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยเราได้ยินนโยบายของนายกบอกว่าเนี่ยต้องทำให้มีที่ระบายน้ำมีที่กักเก็บน้ำนะครับ แต่หน่วยงานท้องถิ่นแห่งนี้นี่ ขยายถนนแล้วต้อง ถมคลองที่กว้างประมาณ15 เมตรเนี่ย ถมหมดเลยนะครับ นะแล้วก็ ตั้งงบประมาณเผื่อไว้นะครับที่จะทำเป็นท่อสี่เหลี่ยมเอาไว้ใต้ถนนแต่ตอนนี้ยังนะครับทำถนนไปก่อนทำถนนไปก่อนเพราะว่าไม่เป็นไรครับถนนเราทำไป เสร็จแล้วเราค่อยมาขุดท่อก็ได้ นะครับแต่ว่าเสียเงิน2ต่อนะครับอันนี้แค่พูดให้ฟังเฉพาะท่อนแรกนี้ก่อนว่ามีการขยายถนนแล้วก็มีการถมคลอง การถมคลองนี่ก็แปลว่าเส้นทางที่จะต้องลำเลียงน้ำไปให้มันผ่านพ้นไปเนี่ยมันจะหายไปแล้วแล้วต่อไปช่วงที่มันยังไม่มีท่อสี่เหลี่ยมมาแทนที่เนี่ยนะครับก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบายน้ำบนผิวจราจรอีกนะครับ คือถนนกลายเป็นอเนกประสงค์ไปได้เลยเหมือนกันนะครับถ้าเราไม่เตรียมการให้ดีทีนี้พอเราไปทำท่อ ในอนาคตก็ต้องไปขุดถนนที่เราทำไป นะครับเสร็จแล้วก็ต้องไปทำให้ถนนให้มันเรียบเหมือนเดิมส่วนเรียบแล้วจะเหมือนเดิมขนาดไหนเนี่ยถ้าตามประวัติศาสตร์ของบ้านเราเนี่ยเราส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถนนอะไรก็ตามที่มันสร้างเสร็จไปแล้วมาขุดแล้วมาโป๊มาปะกันเนี่ย โอกาสจะเรียบ 100% เนี่ยไม่มีนะครับส่วนใหญ่พ่อเจ้าพระคุณก็จะทำเผื่อไว้หน่อยนึงนะครับก็เทเผื่อไว้หน่อยแล้วก็ให้รถที่วิ่งผ่านไปผ่านมาช่วยกันบดให้มันเรียบเรียบไปเองนะครับถ้ามันเรียบไปเลยบางทีเรียบหนักไปมันก็เป็นหลุมหนักลงไปถ้าบางทีมันไม่เรียบเหมือนเดิมมันก็ยังเป็นปุเป็นป่าอย่างนั้นนะครับก็เลยทำให้คนขับรถขับลาเนี่ยเกิดความรำคาญขึ้นมาว่าต้องหลบซ้ายเลี่ยงขวากันไปไม่เคยเป็นระเบียบนะครับเขาเรียกว่าไม่อยู่กับร่องกับรอยนะครับมีเส้นเขาตีไว้ให้ไม่ขับตรงๆครับเจอตรงไหนขลุกขลักแล้วก็หลบไป จะไปโทษคนขับก็ไม่ได้นะแต่บางทีถนนมันก็ทำให้เราต้องขับอย่างนั้นด้วยนะครับทีนี้ประเด็นของเรื่องก็คือว่า เมื่อมีการขยายถนนเนี่ยดูประหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องความจำเป็นนะครับเป็นเรื่องของการทำให้เกิดความจราจรคล่องตัวขึ้นนะครับแน่นอนครับประชาชนทั่วไปสัญจรก็คงได้รับประโยชน์ แต่คนที่อยู่อาศัยอยู่แถวนั้นนะครับ คลองที่มันเคยระบายน้ำคลองที่เคยให้ความชุ่มฉ่ำพืชผลเคยได้อิงอาศัยบ้างนะครับ ก็หายไป พอหายไปเนี่ยมันก็เกิดความขัดแย้งครับ เราก็ต้องระวังอยู่นิดนึงว่าการใช้จ่ายเงินของแผ่นดินเนี่ยในการแก้ปัญหาหนึ่งต้องระวังไม่ให้มันเกิดปัญหาใหม่ขึ้นมา อย่างนี้เขาเรียกว่าแก้กันไปแก้กันมาเนี่ยเหมือนอะไรลิงติดแหอะไรประมาณนี้แก้กันแล้วแก้ไม่เสร็จสักทีนะครับเพราะว่าปัญหาแก้จราจรเสร็จก็มาแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมพอน้ำท่วมก็มาแก้ไขเสร็จแล้วก็ติดขัดในเรื่องปัญหาจราจรอะไรประมาณอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการที่เราไปถมคลองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการขยายถนนมันต้องถมคลองเท่านั้นเองหรือครับ ผมก็ไม่ได้เรียนเรื่องงานก่อสร้างมานะครับแต่ผมก็คิดว่าถ้าเราไปเรียนก่อสร้างเนี่ยครูบาอาจารย์ก็คงจะมีวิธีชี้แนะนะครับว่าไอ้การสร้างถนนเนี่ยถ้าเผื่อจำเป็นจะต้องสร้างไปบนผิวน้ำเนี่ยมันก็ต้องมีวิธีการอย่างหนึ่งแหละถ้าเราจะไม่ถมมันนะครับก็น่าจะมีหลักวิชาทำได้นะแต่ตอนนี้เรารีบร้อนทำแต่ว่าการศึกษาอาจจะไม่ดีพอมันก็เท่ากับเป็นการแก้ปัญหาหนึ่งต่อไปอนาคตก็ต้องไปแก้อีกปัญหาหนึ่งแล้วก็แก้วนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับมันก็กลายเป็นงูกินหางวนเวียนนะครับต่อไปก็มีการ ถมคลองทำถนน ถมเสร็จนะก็ขุดถนนเอามาถมคลองอะไรประมาณอย่างนี้แก้กันอยู่แก้กันไปอย่างนี้เหมือนกับเพลงสมัยก่อนที่เขาร้องเพลงนะขุดถนนไปถมคลองอะไรประมาณอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องแก้ปัญหาเนี่ยแก้แล้วต้องสำคัญที่สุดก็คือต้องจบแล้วก็ต้องไม่ให้เกิดปัญหาใหม่ขึ้นมา เพราะเราต้องไม่ลืมว่าเงินแผ่นดินที่เราไปใช้จ่ายเนี่ยมันเป็นเงินของคนทั้งประเทศถ้าเราแก้ปัญหาหนึ่งแล้วไปสร้างอีกปัญหาหนึ่งเราก็ต้องหาอีกเงินอีกก้อนหนึ่งซึ่งเป็นเงินภาษีเนี่ยมาแก้อีกปัญหาหนึ่งแก้ไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายแล้ว คลองกับถนนเนี่ยนะครับสองอย่างอยู่ด้วยกัน เวลาแก้ปัญหาเกิดเป็นถนน3-4เกิดเป็นปัญหา 3-4 ปัญหาตามกันแก้กันไม่จบเดี๋ยวก็ทำท่อเดี๋ยวทำท่อระบายไม่ทันน้ำก็ขึ้นมาบนท่อนะก็ต้องไปซ่อมถนนถนนเสร็จก็ดีไม่ดีอาจจะต้องไปคิดวิธีการระบายออกไปก็ต้องไปเปิดทางใหม่ก็ ขุดคลองอีกนะครับเพราะงั้นตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องขุดลอกคลองอีกแล้วนะครับซึ่งผมคิดว่ากลับมาคราวหน้าเนี่ยผมจะมาเล่าเรื่องขุดลอกแหล่งน้ำต่างๆเพื่อจะเป็นที่กักเก็บน้ำมันมีปัญหาอีกหลายอย่างนะครับในทางตรวจสอบที่พ่อแม่พี่น้องในฐานะเจ้าของเงินแผ่นดินเนี่ยจะต้องช่วยกันดูแลครับเพราะว่าแผ่นดินนี้76จังหวัดนี้มันกว้างใหญ่เหลือเกินแหล่งน้ำที่ต้องทำมีเยอะเงินเป็นหมื่นหมื่นล้านนะครับที่เราต้องช่วยกันดูแลนะครับหวังว่าคราวหน้านี้คงจะได้มาช่วยกันพิจารณานะครับว่าการใช้จ่ายเงินเนี่ยจะรัดกุมหรือไม่รัดกุมยังไงนะครับ ครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็เรามีเวลาเพียงเล็กน้อยแค่นี้เองนะครับ ถ้ามีอะไรที่เป็นเรื่องที่เราจะติดต่อกันได้นะครับก็พบกับที่อยู่ของสตง.หรือว่าให้ลูกหลานส่งเว็บไซต์ก็ได้นะครับไปยังสตง.แล้วเราก็จะได้เอาปัญหานี้มาช่วยกันคิดช่วยกันแก้ไขบางปัญหาที่เรามีคำตอบอยู่แล้วก็จะได้มาชี้แจงแถลงไขให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้เสือเต่างูก็คงจะต้องอำลาท่านด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับก็พบกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
เงินของเราเขาเอาไปทำอะไร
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 เงินของท่านที่รัฐบาลนำไปใช้ในการบริหารเพื่อพัฒนาประเทศนั้นกว่า 2,000 ล้านบาทต่อปีที่สตง.เรียกคืนกลับมาเป็นรายได้แผ่นดินและอีกกว่า 40,000 ล้านบาทต่อปีที่สตง.สามารถป้องกันการรั่วไหลและความสูญเสียไว้ได้ เพื่อสร้างให้เกิดธรรมาภิบาลในการใช้จ่ายเงินแผ่นดินขอเชิญพี่น้องประชาชนผู้เป็นเจ้าของเงินแผ่นดินมาร่วมเป็นเครือข่ายสอดส่องการใช้จ่ายเงินแผ่นดิน กับสตง.เถอะครับ